สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินจะมาอัปเดตอันนี้ให้ดูเนาะ มีน้องกระฝน แล้วก็อีกหลายๆน้องทักมาหายายพินว่า เสน่ห์จันทร์ดำด่างที่ยายพินทำเน่าอ่ะ ตอนนี้อาการเป็นยังไงนี่จ้ะ เห็นไหมเห็นอยู่นะ ยายพิน ไอ้นี่ลูกก่อนแป๊บ นี่นะเห็นเนาะ เห็นน้องอยู่เนาะ เห็นนะเห็นนะ นี่จ้ะน้องขึ้นมาสองหน่อสองตาเล็กๆตาใหญ่กับตาเล็กนะเห็นไหม ไม่กล้าโดนนะคราวนี้กลัวมากเลยกลัวขี้ขึ้นสมองเลยเห็นได้อีนี้แต่งตัวต้อนรับกุดจีนนะจะกุดจีนไวๆนี้แล้วนะกุดจีนต้องใส่สีแดงนะ และอีนี้ต้อนรับวันวาเลนไทน์ แต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศหน่อย อันนี้ที่ว่ายายพินทำเน่าแล้วยายพินอบไว้เนาะแล้วมีน้องท่านหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรทักมาบอกยายเปลี่ยนวัสดุทั้งหมดเลยนะเอาทรายก่อสร้างมาล้างให้สะอาดแล้วเอาหมกทรายไว้ นี่จ้ะ ได้ผล 100% จ้ะแตกมาแล้วสองหน่อนะแต่มันอันตรายหน่อยนึงถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นก็ไม่โทษใครเนาะ ใจตึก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  8,000 นะเพราะว่าน้องขึ้นมาใบที่สองอ่ะใบที่สองน้องสีไอ้นี่เหลืองทั้งใบเลยอ่ะ มันคืออันตรายนะไม้ด่างถ้ามาสีเนี้ยถ้าต้นเล็กๆอ่ะถ้าต้นใหญ่แล้วคือไม่มีปัญหาจ้ะ ตอนเลือกยายพินุสาเลือกใบใหญ่ๆใบเขียวๆมานะแต่พอเจอ อันนี้แล้วด่างมา ใบแรกนะครับครึ่งใบเขียวครึ่งใบขาวครึ่งใบนี่คือดีนะ แต่ถ้ามาขาวทั้งใบเงี้ยไม่ดีนะ ทรายดีแน่จ้ะ หมกทรายไว้ดีแน่จ้ะยายพินขอบอกเลยว่า และอีนี้ เสน่ห์จันทร์วันนั้นที่เน่าอ่ะจำได้ไหมที่มันเน่าแล้วยายพินก็เลย หรือที่เน่าๆออกหมดเลยนะแล้วก็เอายอดไปฝังหมกทรายไว้ดูเนี่ย แตกมาสามยอดเลยนะ สามยอดเลยนะจ๊ะ ดีมากจ้ะ ขอบอกเลย ทรายเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากจ้ะ แล้วตอนนี้รอให้น้องมีรากก่อนแล้วเราค่อยเอามา ใส่ดินนะ หมกทรายไม่ใช่หมกทรายแล้ววางไว้เฉยๆนะนี่จ้ะ ใส่ถุงอบไว้อย่างนี้จ้ะ การอบต้นไม้อย่างเงี้ยมันจะทำให้ต้นไม้งามดีจ้ะ ใส่ถุงแล้วก็มัดปากไว้ป่องเอาลมใส่ไว้แล้วก็มัดปากจ้ะ เก็บไว้นะอย่างเงี้ย ได้ผลจ้ะได้ผลดีจ้ะ และอันนี้ยายพินทำอะไรอะวันเนี้ย ทำอะไรอะเหรอมาเดี๋ยวกลับทางกล้องก่อน วันนี้ตัดโอกินาว่าอีกแล้ว โอกินาว่าใครสนใจก็ทักมานะตัดประจำนะจ้ะมีตัดอยู่ ต้นหนึ่งก็จะอยู่ที่300 บาทรวมส่งจ้ะ300 บาทรวมส่ง ถ้าใครสนใจก็ทักมานะวิธีตัดมาแล้วไม่ได้ยากเลยแช่น้ำยาก่อนน้ำยากันเน่าน้ำยากันเชื้อราจ้ะ แช่น้ำยากันเชื้อราสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เอามาผึ่งให้แห้งแล้วก็ปลูกจ้ะ อะไรลูก
สุดอย่า
แล้ววันนี้ก็ไอ้นี่อีกนะยายพินน่ะตัดเสน่ห์จันทร์ประกายดาวอีก
โลกแข่งไม่ได้
บอกวันนี้น่าสงสารมากเลยนะตัวเองอะดูเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าสงสารไหม ตัดเสน่ห์จันทร์บุตรไอ้จันทร์ประกายดาวพาดมาโดนขาบาดเจ็บเลย การทำงานทุกชนิดนะ ถ้าเราไม่ระวังตัว อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอเสมอนะจ๊ะ มีดอยู่ที่มือแต่ทำมีดโดนขาพ่อจ๋าแม่จ๋าเอ้ยยายพินวันเนี้ย ถึงได้หยุดการทำงานไงนั่งพักก่อนนั่งพักตั้งหลักก่อน นั่งพักตั้งหลักให้สบายใจก่อนแล้วค่อยทำต่อเนี่ยยายพินตัดเงา จันประกายดาวไงเสน่ห์จันประกายดาวก็น่าปลูกนะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวก่อนเก็บมันนี่ก่อน เมื่อกี้ยายพินตัดจนจะขาดแล้วเนี่ย โยนทิ้งทั้งมีดทั้งจันประกายดาวเลยความตกใจ ทำต่อ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยเห็นไหม ตัดเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แตกหน่อขึ้นมา หักเลยเมื่อกี้ยายพินพอโดนมีดปุ๊บโยนปั๊บเลยแช่น้ำยากันเชื้อราไว้ก่อน อีกสักชั่วโมงหนึ่งก็มาเอายิ่งเราตัดแว่นเยอะยิ่งหลายแว่นก็ยิ่งได้หลายหน่อนะ แต่ต้องระวังอย่าให้ไปโดนตาไอ้นี่กันละกัน ชิ้นตาถ้าเราไปโดนชิ้นตาตาก็จะเสียเลยจ้ะตาก็จะแตกเอาแค่3 ชิ้นพอละ ยายพินขี้เกียจทำงานมาเป็นเดือนแล้วนะ เพราะว่าทำงานแล้วก็พลาดผิดพลาดผิดพลาดตลอดเลยอะ ทำอะไรก็ผิดพลาดผิดพลาดยายพินก็เลยหยุดทำ เนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มทำใหม่นะเนี่ย ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย คนเราอะอยู่กับดวงอยู่ได้นะ เราจะว่าเราปีนี้ปีชงเนาะ คนเกิดปีละกาปีชงใช่ไหม เราอย่าไปเชื่ออันนั้นมากนะ ถ้าเรานอนอยู่เฉยๆอะเราดูถึงเราดวงดีมีโชคมีลาภ ถ้าเราไม่ออกแรงทำเราก็ไม่ได้นะ
เขาให้เอาถุงออกไปตั้งหน้าบ้าน ถังไม่มีใส่ขยะจะไปตั้งได้ยังไงหมากัดไปห่า
เห็นไหม เสร็จละ3ชิ้นพอละยายพินโยนไว้แค่นี้แหละ แล้วก็มาทำอะไรต่อ มานี้ต่อ พุทธรักษาขุดมาตั้งหลายวันแล้วยังไม่ได้แยกหน่ออุ๊บ มัวแต่เที่ยวอยู่
โอ้โหกระป๋องก็อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ตั้งแต่วันไหนเนี่ย
เมื่อวานนี้ เปิดเมื่อวานนี้ นี่พุทธรักษาคิโอพัตตาเนาะ
ให้เรียกมันมาเก็บด้วยเดี๋ยวมันเรียกมันมาเก็บด้วย
พุทธรักษาคิโอพัตตายายพินขุดแล้วไม่ได้ปลูกแน่หน่อเน่าเลยวันนั้นแม่จ๋ามา ขุดให้แม่จ๋าและที่เหลือไม่ได้ปลูกไง ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราต้องแช่น้ำยาเลยนะแช่น้ำยากันเชื้อราเขาจะได้ไม่เน่าจ้ะ ตาเน่าตาบอดมาเลย ตัดรากทิ้งให้หมดเลยนะแบบเนี้ยรากเขาจะทำให้เน่าจ้ะ หยุดซนได้แล้ววันนี้ยายพินน่ะ ถ้าไม่หยุดซนน่ะเดี๋ยวไอ้นี่อีก หน้าจ่อยเลย <laughs> อันนี้พุทธรักษาคิโอพัตตานะ ขุดมาวันก่อนนั้น ตอนยายพินซื้อมาปลูกนะหน่อ 1,500 บาทนะเนี่ย ตอนนั้นกำลังบ้าจ้ะ มีตังไม่ได้เลยมีตังซื้อต้นไม้จนหมดอะซื้อลืมตืมมาไว้ซื้อข้าวกินเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ยถ้าเพื่อนๆได้มานะหน่อพุทธรักษารากเก่าไม่ต้องไปใยดีนะตัดทิ้งให้หมดเลยนะแบบนี้แล้วก็แช่น้ำยากันเชื้อราเลยจ้ะ แล้วก็เอามาหมกใบไม้แห้งไว้เดี๋ยวเขาก็แตกมาจ้ะ หมดยัง แช่น้ำยาก่อน อันนี้หัวบอนสีขุดมายังไม่ได้ปลูกเลย นี่แหละยายพินก็อยู่ในบ้านทำอยู่อย่างเงี้ยทุกวันแหละก็ถามว่าเพื่อนๆหลายๆคนชอบถามยายพินว่า ไม่เบื่อเหรอที่ทำอย่างเงี้ยไม่เบื่อเหรอที่ไม้ขายไม่ได้อะ ไม่เบื่อจ้ะ เพราะว่าเราเลือกทางนี้แล้วเลือกที่จะทำอ่ะถึงจะได้ขายได้แค่พอซื้อข้าวกินเราก็ต้องทำจ้ะ เพราะว่าถ้าเราไปทำอาชีพอื่นไปที่ทำอาชีพใหม่อีก เราก็จะต้องไปลงทุนใหม่อีก เพื่อนๆไม่ต้องตกใจหรอกมีหลายๆอาชีพที่เขาปลูกแล้วเขาขายไม่ได้เขาก็เจอปัญหาเหมือนเราอะจ้ะ ไม่ต้องท้อนะยายพินก็ยังไงยายพินก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนทุกๆอาชีพนะ ที่เดินทางสายเกษตรอะ อุปสรรคมันเยอะจ้ะคนทำเกษตรอะ โอกินาว่าเนี่ย อันนี้ยายพินตัดมาอ๋อรากใหม่ออกละรากใหม่เดินละ อันนี้ยายพินตัดมาได้2 อาทิตย์แล้วเนี่ย รากใหม่ขาวๆละ2 อาทิตย์แล้วใบใหม่ออกแล้วเห็นไหม ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะจ๊ะ เนี่ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยยายพินคนอาจจะมองเห็นปุ๋ยบ้างถ้ามีปุ๋ยก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่จะไม่ต้องหาเพราะว่าไอเนี้ยยายพินเอาดินเก่าที่ว่า ผสมด้านปลูกเลยเนี่ย อันนี้คือใบใหม่2 ใบแล้วนะใบเก่าก็ทิ้งใบไปแล้วนะเห็นไหม ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขอนอนเล่นพักสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าคงจะไม่ซนอะไรแล้วเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องหยุดจ้ะ ยังไงก็ สวัสดีโชคดีเป็นของท่านผู้ชมมา เนี่ยความสุขของคนเราอ่ะมีได้เสมอนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสุขจังไหน ไปพอละยายพินจะทำงานละไปถอยไปลูก ถอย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  อะไรล่ะลูก มีลูกหลายตัวก็แบบนี้